สุดจะทนจองกุก BTS โพสต์เดือดหลังถูกแฟนคลับส่งอาหารให้ถึงบ้าน กลายเป็นเรื่องให้ไอดอลหนุ่มต้องหัวร้อนหนักทีเดียวค่ะสำหรับชอนจองกุก BTS ไอดอลบอยกรุ๊ปสัญชาติเกาหลีใต้ที่โด่งดังไปทั่วโลกไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรไปที่ไหนก็มักจะถูกจับตามองและมีแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมโลกจริงๆแต่ยิ่งมีแฟนคลับเยอะมากเท่าไหร่การเข้าถึงตัวศิลปินก็เป็นเรื่องยากมากขึ้นเท่านั้นเลยให้หลายคนต้องลงทุนทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่รักมากที่สุด ไม่เว้นแม้กระทั่งการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินเพื่อให้ได้โมเมนต์ที่น่าประทับใจหรือพฤติกรรมที่กล่าวมานี้มักจะถูกเรียกว่าซาแซงแฟนนั่นเองอย่างล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาไอดอลหนุ่มจองกุก BTS ก็ไม่วายต้องออกมาโพสต์เดือดเตือนเหล่าแฟนคลับคลั่งรักกลุ่มหนึ่งที่บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยการส่งอาหารมาให้ถึงที่บ้าน โดยจองกุกได้โพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านแอปพลิเคชัน Weverse แบบสุดจะทนโดยได้ระบุข้อความว่าอย่าสั่งอาหารมาส่งที่บ้านผมอีกถึงจะส่งมาให้แต่ผมก็ไม่กินขอบคุณที่ส่งมาให้แต่ผมกินของผมอย่างดีแล้ว คุณควรสั่งไว้กินเองเถอะถ้าครั้งต่อไปยังส่งมาอีกผมจะเช็ครายละเอียดจากใบเสร็จและดำเนินการเพราะฉะนั้นช่วยหยุดได้แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ไอดอลหนุ่มได้โพสต์ข้อความนี้ไปเหล่าอาร์มี่ต่างก็ออกมาวิจารณ์ต่อเหตุการณ์ที่หนุ่มจองกุกเจอโดยมองว่าการส่งอาหารให้ศิลปินเป็นการคุกคามอย่างหนึ่งเพราะไม่มีใครรู้ได้เลยว่าในอาหารเหล่านั้นใส่อะไรมาบ้างและจะปลอดภัยต่อจองกุกหรือไม่ อีกทั้งยังทราบที่อยู่ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวของศิลปินอีกด้วยเรื่องนี้จึงทำให้เหล่าอาร์มี่กังวลใจเป็นอย่างมากทีเดียว และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนุ่มจองกุกเจอเหตุการณ์แบบนี้จากซาแซงแฟน เพราะเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเขาก็เคยออกมาเล่าเหตุการณ์หนึ่งในช่วงที่เจ้าตัวไปสถานที่ต่างๆเวลาคิดถึงอาร์มี่ก็จะมาไลฟ์สดพูดคุยกันหรือไม่กระทั่งไปฟิตเนสก็อยากจะไลฟ์สดให้แฟนๆได้เห็นกิจวัตรประจำวันแต่การที่แฟนคลับตามมาถึงในฟิตเนสนั่นเป็นเรื่องลำบากมากเพราะตนก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้ยังได้ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์และมีเหล่าแฟนคลับเข้ามาต่อว่าเหล่าซาแซงแฟนกลุ่มนั้นอย่างมากมายโดยบางรายก็กล่าวว่าพวกเขาคือซาแซงแฟนที่ไม่ใช่อามี่พระอามี่ตัวจริงจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นบันทันซาแซงไม่ใช่แฟนคลับเขาพูดถึงซาแซงได้สุภาพมากๆเขาต้องอดทนกับสิ่งที่พวกคุณทำขนาดไหนถึงพูดออกมาแบบบน รวมไปถึงความคิดเห็นจากแฟนๆชาวไทยที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์ร้อนล่าสุดอย่างมากมายอาทิเราว่าอันนี้เกินไปจริงๆบ้านคือที่ส่วนตัวของเขาศิลปินก็คนเหมือนกันถึงเป็นแฟนคลับก็ไม่ควรเข้าไปรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเขาถ้าคุณรักเขาเป็นแฟนคลับเขาจริงๆก็ไม่ควรทำแบบนี้นะน้องโดนอะไรแบบนี้กี่รอบแล้วอะละคือต้อง สุดขนาดไหนน้องถึงออกมาบอกขนาดนี้ติ่งมานานจนมาถึงจุดนี้แล้วสินะคือเป็นแฟนคลับก็อยู่ในที่ของเราพอก็แล้วไหมพวกซาแซงนิสัยไม่ดีปล่อยเขาใช้ชีวิตบ้างเถอะ